สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมีน สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงนี้สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีมีน ก่อนวันที่ 9 เดือน 9 กันยายนนี้ ชาวราศีมีนจะได้รับข่าวสารข่าวดีอะไรคะ ชาวราศีมีน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนวันที่ 9 เดือน 9 5 ไม้เท้า The High Priestess Intuition Wisdom Pension หมายเลข 2 ชาวราศีมีน ใจเย็นๆนะ Control Energy ของตัวคุณเอง 10 เหรียญสวยงามมาก ต้องกรี๊ด <laughs> เพราะว่า 10 เหรียญเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีมีน หมายเลข 13 Release Ending Transformation Freedom อิสรภาพ จบนะคะ จบด้วยการเริ่มต้น การจบเพื่อเริ่มต้น การจบเพื่อ transform ไปสู่อิสรภาพ การถูกปลดปล่อย ความอดทนของคุณมีคุณค่ามากๆ ชาวราศีมีน เชื่อใน energy พลังงานของคุณที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ด้วยสัญชาตญาณของคุณ intuition ของคุณมีคุณค่ามากๆนะ ด้วยปรัชญาของคุณ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณ ด้วยพรสวรรค์ ด้วยพรแสวง ด้วยความอดทนนะคะ คุณกำลังอดทนเรียนรู้กับคุณค่าของชีวิต กับอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด จิตวิญญาณของตัวตนของคุณ คุณกำลังก้าวสเต็ปชีวิตนะคะ ไปสู่การเรียนรู้บางสิ่งที่ทำให้คุณสวิปไปแบบ ตรงไปตรงมาของชีวิตตัวเอง นั่นหมายถึงว่าอะไรที่ลึกลับซับซ้อน อะไรที่ไม่ถูกต้อง อะไรที่เป็นประเด็นหรือเป็นปัญหานะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังถูกจัดวางให้คุณได้เข้าใจกับคำว่าสเต็ปของชีวิต ให้คุณเข้าใจกับคุณ ให้เข้าใจ ให้เราทุกคนเข้าใจกับคำว่าคุณค่าของคำว่า ของคำว่า ความสำเร็จ คุณค่าของคำว่ารัก คุณค่าของคำว่าครอบครัว คุณค่าของทรัพยากรบนโลกใบนี้นะ เพราะว่าเกิดสัญญาณของ Earth Sign เกิดขึ้นด้วย สัญชาตญาณของคุณชาวราศีมีนกำลังบอกให้คุณได้ตัดสินใจในสิ่งที่ใช่ ในสิ่งที่ถูกต้องของชีวิต ในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ในสิ่งที่ความเป็นจริงนะคะ ความเป็นจริงเหตุผล ความเป็นธรรมชาติ ความง่ายๆ ความเรียบง่าย ความเบาสบาย จะทำให้คุณได้ขจัดความอีโก้ ความโกรธ ความอึดอัด ความลังเลภายในใจ ให้มีมุมมองใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ของโลกยุคสมัยนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลง ที่มีการก้าวไปสู่ อะไรบางสิ่งที่ง่าย ที่พัฒนา แต่บางอย่างที่ไพ่ต้องการสื่อถึงมันคือความเรียบง่าย ความสบาย ความจริง ความเป็นชีวิตที่อิสรภาพ ชีวิตที่เรียบง่าย สบายๆ จะทำให้เจริญรุ่งเรือง มันอาจจะขัดแย้งกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่มันทำให้เกิดความจริงของชีวิต เกิดความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ความมั่งคั่งของชีวิตได้อย่างแท้จริงนะคะ นี่คือเงิน อสังหาทรัพย์สินนะคะ เงินทองที่คุณจะได้รับ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ความสุขที่คุณจะได้รับ คุณถูกรัก คุณถูกแบบเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณขอไว้ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ได้รับพรจากความรัก ได้รับพรจากคำว่า lucky in game lucky in love เลยนะคะ lucky in game lucky in love เพราะว่านี่คือสัญญาณของการ control สี่เหรียญ คุณกำลัง control คุณค่าของคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ โฟกัสกับสิ่งที่คุณรอ นะคะ ความสำเร็จที่ได้มาจากความอดทน เงิน และครอบครัว ความสุข สิ่งที่คุณโฟกัส แล้วก็นี่คือ 9 เหรียญนะคะ Independence Luxury คุณกำลัง เติบโตมากๆ แล้วก็เติบโตมากๆที่สุดเลย ไปสู่การขยับขยายเติบโตในวิถีชีวิตของคำว่าโสดแบบมีคุณค่า โสดแบบมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะคะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณฝันไว้ ความเจริญก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คือชีวิตมันคือ อะไรที่ง่ายๆ แต่ว่ามันมีรายละเอียดนะคะ ในหนทางที่เราเดินไปแน่นอน รายละเอียดความตั้งใจความพยายาม กว่าที่จะได้สิ่งที่มีคุณค่ามาย่อมใช้เวลานะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มสร้างชาวราศีมีนนะคะ เชื่อว่าคุณยังต่อสู้อีกยาวไกลในหนทางของความสำเร็จของชีวิต แต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นจุดนะคะ จุดที่สร้างละกำลังแบบ ใกล้เข้าสู่เป้าหมายของตัวคุณเองแล้ว อีกไม่นานเกินรอนะคะ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นั่นเอง ชาวราศีมีน สิ่งใด กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไร Death หมายเลข 13 ขึ้นอีกครั้ง จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ Death and Rebirth Balance ค่ะทุกคนหาสมดุลให้กับชีวิตตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพใส่ใจสุขภาพ การวางแผน การโฟกัสเป้าหมาย การปรึกษาหารือ การพูดคุย การเจรจานะคะการทำงานเป็นทีมเวิร์กไปสู่ Dream Team นะคะ การหาทางออกอะไรบางอย่าง การมองไปยังอนาคตข้างหน้า แม้ว่าตอนนี้เราจะติดอะไรกับตัวเองอยู่ก็ตามนะคะ แต่เราแบบมีแผนที่ 1 แผนที่ 2 แผนที่ 3 เรากำลังเห็นอนาคตที่แบบโอ้โห มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ อนาคตที่มีเงิน มีความรัก มีครอบครัว ได้แต่งงานสร้างครอบครัว เรามีความฝันแบบนั้น เพราะฉะนั้น ทุกคนมีความหวัง นะคะ มีความหวัง มีความสุข แล้วก็มีความเชื่อว่าจะเจออนาคตที่ดีกว่า และนี่คือเส้นทางสีเขียวที่คุณรอคอยนะคะ คุณกำลังมองอนาคตนะคะ ผืนผ้าของตัวคุณเองด้วยความสุข แล้วก็ยิ้มรับกับณปัจจุบัน เพราะวันนี้ในปัจจุบันในตอนนี้ค่ะ คุณก็กำลังคิดว่าฉันจะทำยังไงดี นะคะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะไปต่อยังไงดี ความกังวล ความเครียดมันทำให้เราขัดแย้งกับตัวเองนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอาจจะวางแผนใหม่เรียบง่ายในปัจจุบันนะคะ อัศวินเหรียญคือความเรียบง่าย ความชิลๆ ความสบายๆ ทำเดิมๆซ้ำๆในทุกๆวัน ทำแบบทุกๆวันอย่างมีคุณค่าในทุกๆวัน มันจะเกิดคุณค่าและการเงินที่เข้ามาในกระเป๋านะคะ อาจจะแบบว่าเราอาจจะสมมุตินะคะ ทุกวันนี้อะไรมันก็แพงมากเลย ถูกไหมคะ อะไรก็ขึ้น อะไรก็แพงขึ้น เราก็อาจจะลดด้วยการ ตื่นเช้าหน่อยนะคะ ทำกับข้าว ทำอาหาร ออกกำลังกายเองที่บ้านนะคะ ไม่ไปยิม ไม่ไปเสียเงินค่ายิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมุตินะคะ เพราะฉะนั้นมันคือความเรียบง่าย ความสบายๆ ที่ทำให้เราเข้าใจกับโลกยุคสมัยนี้นะคะ ที่มีแต่ความวุ่นวาย ที่มีแต่ ความวุ่นวาย ความสับสน ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ มันทำลายสุขภาพเรา มันทำลายสุขภาพเรา ปอดเราอะไรเอาเราหลายๆสิ่งหลายอย่าง มันทำลายเรื่องของอารมณ์เรา ความหงุดหงิดง่ายนะ ทุกอย่างไปเร็วมาเร็วคว้าไม่ได้เลย มันเป็นอะไรที่ฉาบฉวยมากๆนะคะ เชื่อว่าคุณกำลัง control ความอดทน เห็นไหมคะ ความอดทนเกิดขึ้น เยอะมากๆกับชาวราศีมีนนะคะ จงอดทนในความโสดของตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังได้พบเจอความรักที่ดีกว่านะคะ คุณกำลังได้สิ่งที่คุณคู่ควรกับคุณ ปล่อยอะไรที่คุณไม่ต้องการออกไป ตัดสิ่งใดที่คุณไม่ต้องการออกไป จงเชื่อในหัวใจของตัวเอง สัญชาตญาณของคุณจะทำให้คุณได้เอะใจนะคะ ว่าสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ต้องการ สิ่งใดที่คุณต้องการนะคะ สวยงามมากๆกับ Two of Cups แล้วก็ Justice เกิดขึ้น สวยงามมากๆกับ 8 ไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ Knight of Swords เกิดขึ้น The Chariot เกิดขึ้นด้วยนะคะ กรี๊ดเลยทีเดียวนะคะ ข่าวดีกำลังจะมาหาคุณ 9 เหรียญ 9 เหรียญขึ้น 2 ใบนะทุกคนเห็นไหม ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ นี่คือไลฟ์สไตล์ของคุณที่คุณกำลังเจอ คุณเปลี่ยนความอดทน ความง่ายๆ ความง่ายๆ หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่รบกวนกลายเป็นคุณสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง สัญญาณของ 9 เหรียญคือคุณค่า ความเชื่อมั่น ความฉลาด แล้วก็ความมั่นใจทำให้คุณได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณ คู่ควรกว่า ดีกว่าแน่นอนนะคะ การเดินทางจะมาหาคุณ ข่าวดีในเรื่องราวของความรักจะเกิดขึ้นกับคุณ การสื่อสาร การเคลียร์ การติดต่อจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือความสำเร็จ นี่คือชัยชนะ ไม่เชื่อใจใคร ไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะ จงเชื่อในหัวใจตัวเอง สิ่งอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอะใจ สิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ มันไม่ใช่ วางสิ่งนั้นลงนะคะ คุณกำลังทำสิ่งที่ใช่ และสิ่งที่ถูกต้องให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับคุณค่าในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ใช่ของคุณ เพราะคุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา 6 ดาบอุปสรรค ที่คุณฝ่าฟันมานานแสนนานมากแล้ว คุณใกล้เข้าถึงเป้าหมายของคุณแล้วนะคะ ความรักที่แสนโรแมนติกกำลังจะมาหาคุณนะคะ อาจจะมีใครที่คุณรู้สึกว่าเจอโดยไม่ทันได้ตั้งตัว เซอร์ไพรส์ การเปลี่ยนแปลงของคุณ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงจังหวะที่แบบ ประสบความสำเร็จ แล้วอยู่ๆความรักก็เข้ามานะคะ งานแต่งงาน คำว่าครอบครัว คำว่าความรัก คำว่าโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น บททดสอบของคำว่าการ soul contract การเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของคุณกำลังถูกทดสอบขึ้นเช่นกันนะคะ ถูกทดสอบขึ้นแล้ว สิ่งนั้นมันกำลังจะจบลงให้คุณกับใครบางคนหวนกลับมาหากันอีกครั้งกับบางท่านชาวราศีมีน นะคะ คุณกำลังได้ รับ พบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อยู่ๆอาจจะได้เดินทางไกลนะคะ อยู่ๆอาจจะได้รับข่าวดีจากแดนไกล อยู่ๆอาจจะรู้สึกว่าได้รับคำตอบ รู้สึกว่าทุกอย่างมันมาหลายทิศหลายทางมากเลยนะคะ เวลาที่เรากำลังโฟกัสตัวเอง ลุยกับตัวเอง ลุยกับงาน ลุยกับเป้าหมายตัวเอง หลายสิ่งหลายอย่างมันเข้ามาทั้งข่าวดี การติดต่อสื่อสาร การได้เดินทาง ทุกอย่างมันคือ เข้ามาพุ่งมาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ นี่คือข่าวดีมากๆเลย และเรียกได้ว่า Six of Cups ใครบางคนจะทำให้คุณรู้สึกว่าภาคภูมิใจในความรักความสัมพันธ์ อะไรที่เป็น toxic ในความสัมพันธ์ เชื่อว่าไม่ใช่คุณชาวราศีมีนนะคะ ใครบางคนคิดถึงคุณนะคะ มันมีพลังงานของความรัก ความเชื่อมโยงของความรักที่คิดถึงส่งมาหานะคะ กับอะไรบางสิ่งที่รู้สึกผูกพันกันมานานแสนนานกำลังจะได้พบเจอกันนะคะ คุณกำลังได้พบเจอกับใคร อาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ อาจจะเป็นญาติพี่น้องอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ความจริงกำลังจะเกิดขึ้น ความจริงและผลลัพธ์ในสิ่งที่ทำไว้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เราหนีไม่พ้นกับผลลัพธ์แห่งการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ The Chariot Powerful ของความสำเร็จของชาวราศีมีน สวยงามมากเลย คือมันคือข่าวดีมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้น อดใจรอกับสิ่งที่คุณคู่ควร No ทำไมต้องเป็น No คะ Abundance นะคะ Choose the new direction ก่อนที่จะถึงขั้นต่อไปในชีวิตนะคะ จงปลดปล่อยหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณไม่ต้องการนะ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง เชื่อมั่นว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้เวลานี้ แน่นอนค่ะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์หรือความสำเร็จจริงๆ คือการที่เราได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตของเรา หรือทุกอย่างในชีวิตของเราเลยอย่างตรงไปตรงมา ตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในสิ่งที่ใช่ ในสิ่งที่เบาสบาย ความจริงก็คือความจริงนะคะ ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพกับตัวเองนะคะ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในเรื่องของงานและเงินและความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Romance ความโรแมนติกของความรักจะมานะคะเนี่ย คืออาจจะได้พบรักกระทันหัน พบเจอคู่ชีวิตที่มีฐานะดี พบเจอคู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน Meditation brings answer ค่ะ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ชาวราศีมีน if you believe ถ้าคุณเชื่อ คุณพร้อมแล้วนะ คุณพร้อมตัดสินใจ คุณพร้อมเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณพร้อมโยกย้ายแล้วจริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลย If you believe ถ้าคุณเชื่อ ความ abundance นี่คือความ abundance นะคะ ความ abundance ความมั่งคั่ง ความสุข ความรักครอบครัว สุขภาพ ชีวิตที่ใช่ ชีวิตที่อิสรภาพกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ